สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายดวงอยากกินนึ่งปลานิลเด้อจ้ะ ดวงสิมานึ่งปลานิล นี่จ้ะ ปลานิลมาแต่คลองเตย ปลาคือสิใหญ่กว่าอัน อันนี้แต่กระเทียมกับอันตะไคร้ มันจั่งหอมเนาะพี่น้อง ยัดมันเข้าไปในนี้ เกลือใส่ ชูรสใส่ มะเขือเทศสิเฮ็ดแจ่ว ยายดวงสิเฮ็ดแจ่ว ไว้ข้างๆ บักพริก ไว้ข้างๆ สิเฮ็ดแจ่ว เห็ดจ้ะ เห็ด ดอกแค ใส่เข้าไป เฮาสิปิดฝาได้บ่พี่น้องบัดนี้ เต็มหม้อเลย ตบท้ายด้วยผักอีหุ่ม ปิดฝาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย พู้น ตบท้ายด้วยผักหอมสิเฮ็ดแจ่ว ยายดวงบ่มีอัน ขี้คร้านดังถ่านเนาะ ถ่านก่อไฟมันควันหมู่ ห้องเช่าเนาะ มันบ่คือบ้านส่วนตัว นึ่งจ้ะ นึ่ง บัดนี้ก็นึ่ง คือสิปิดฝาได้เนาะ บ่ได้ก็ปิดใส่โลดเนาะ เดี๋ยวมันฮ้อนมันก็สิยุบเองเนาะจ้ะพี่น้อง จอบเบิ่งก่อนพี่น้อง หิวข้าวแล้ว สุกแล้วบ่ ผักสุก แต่ว่าปลานี่ยังบ่แน่ใจเนาะจ้ะ สุกเป็นที่เรียบร้อยจ้า เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง นั่นข้าวเหนียว ผัก ยอดผักอีหุ่ม แล้วก็ดอกอัน ดอกอิหยังเกาะบ้านเฮา ดอกแค เห็ดนางฟ้า แจ่วกลิ่น เป็นตาแซ่บแท้ มาเด้อจ้า มาจ้า มา